อืม
อู้
กินไว้
อู้
เหนียวไว้ซ่า
เดี๋ยวไว้ ลากคอมันมา
โดไปยืน
ไปยืน <laughs> หัวเขียวห้องไปเหรอไปไปยืน
โอ้เย็นใส่ไงนี่ เนาะ
ใส่กินเบ็ดไงจ้ะ
กินเบ็ดนะครับ
ถ้าถ้ามันกินอัน
สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับเปิดตัวกันตอน ตี ตีหนึ่ง เนาะ เขาจะไปเตยค้นหมานที่สุดในทัวร์นาเมนต์นะครับคือเซียนเวทนะครับเขาจะไปใจเบ็ดกัน อ่า ตอนรอบดึกเลยนะครับ สักสองรอบของเซียนเวทนี่เพราะว่า เดี๋ยวรอบเจ้าผมรอบหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เซียนเวทก็พร้อมแล้วนะครับ คนหมานคนเกิดปีบ้วน ย่างกันย่างเร็ว <laughs> พร้อมหรือยังเซนเวทไปทางไหน ฮะ ดู พูดนะจุลุ่มจุลุ่ม <laughs> ตันว่ะเฮ้ยต้องเนาะ โอ้เจะโลกเปิดตัวเพ่ไปพูดแล้ว <laughs> เหนื่อยเนอะ ทำใจเดินกุยเดินกุยเซนเวทนะ จามพิ้วกับเปิดทิ้งช่วงไป เออ ใจธรรมดา อีหลังอ๋อนี่
บอกเดี๋ยวน้อง สี่สิบห้าสิบ
ประมาณห้าสิบ
ปลามันต้องไปกิน
เขาจะ ใจตอนตีหนึ่ง นะครับ
ไปหลอกไปหลอก
แล้วก็รอบเจ้าหล่อน ของเซนเวทจะ ฟิตแมทในสองรอบนี้นะครับ โคตรหมานที่สุดละ แรก ปกติอยู่ ตามยังหมุนจะคือ
เย็น
โอ้ไฟเย็น
เย็น
เย็นหรือปลาไหล กลิ่นมันจะปั้นอยู่ประมาณนี้นะครับ
โอ้โดนเย็นกันเดียวนี่
เหมือนกันดู อืม
เดี๋ยวจะแหลมได้นะออก
ลักษณะนี้ไฟเย็นคุย ใหญ่เนาะ
ได้ มันน้ำปาดลงไป
ดีเนาะ ป่าตรงนี้ สนใจสั่งได้นะครับเด้อเบ็ด ครับ สั่งตั้งแต่เนิ่นๆ มันเริ่มรุดละ
น้ำแห้งลงแล้ว
อืม
ก็คือเจ้ากับที่นะที่เจ้าเอาหวานนะ ที่เจ้าเขาจะได้เอามาอย่างก็ เปาะ เจ้าอะ
อืม
ตัวน้อยอันนั้นนะ
หืม
เย็นน้อย
เฮ้ย
อืมพอหัวมันกัน
ว้าทุก
นี่ขนาดหัวนะตัวมันจน
เฮ้ยแต่เย็นหน่อยวะ
โอ้มันรุดอ่ะ
ดื้อนึงวะ
มันน่าจะนั่นน่ะ
อู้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 
มันไหลใส่จะได้ไง เอาจับนะอยู่มีข้าง ลื่นไปลื่นว่าตัดอะ
ตัด อืมตั้งเลย ไปเย็นนักแต่
ไปเย็นมันนักมันตันตา
อืม
ตัดไกล
อืมตั้งไกล โอ้ยตั้งไกลปัดไกลถึงตะซื้อเลย
เตียวนี่
ว่าหละขึ้นฟังแหละไปไกลไปไกล โอ้ยการเคลื่อนไหวแล้ว
นี่นี่
มาบ้วนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ให้
โอ้ดุนให้ดุนให้ แล้วก็บ้วนเชียงลุง
เนี่ยเนี่ยใส่เดียวเนี่ย
ต้องห่วง โอ้
โอ้ย
เออ ได้นะครับได้ พอได้ปนครับ
พอไอ้ปน
เออ
ใช่ไปกินนะเราน้ำบ่ำกำ
แต่ อืม
น้ำบ่ำน้ำกำ
เนาะ รอน้ำลดนะครับน้ำอยู่ตัวมาแน่นอนนะครับ
ไม่ไหล
จะเปลี่ยนหมายอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมหมายเพก่อน อืม แต่วันนี้เข้าดึกเฮ้ย ผมก็ไต่หนึ่ง
ว่าจะง่ายจะง่ายแล้วไหนไหน
อู้
เห็นไว้
อู้
เหนียวไว้พ่อ
เดี๋ยวไว้ ลากโคนมามาเถอะ
พอได้
มาก็เส้นเวรตึงผิดหวังแต่ อืมเอาแล้วกัน
กิน กินแต่ก้นก็ทำว่าน้อย เดี๋ยวก็ปิกนะ
นี่รับนี่นอนนี่ก็อี
โอ้โห
แน่นเนาะ ของเส้นเวทนี่ใจเบอร์สิบเบอร์สิบห้านะครับมาดูเซโก อืมเอ็นเบอร์อย่าง เก้าหก
นี่ก็เบอร์เก้าเบอร์เก้า
โอ้เก้า เฮ็ด กินเล็กน้อยนะครับตีหนึ่ง
รุ่นพอนะคือถ้ามันดึกเนาะ
อืมเป็นยัง
เจ้ารอบ
อ่าอ่า ได้
แหมปุ่มตัวเนี่ยฉัน
หืม
ชุบมือไก่เอาให้เนี่ยเดี๋ยว
ดอกเออ
โอ้โหปัญหาเยอะ
ปุ่นละหันปุ่นละหนุ่มๆน้ำนับเออ
เห็นเนาะ ปล่อยมันก่อน
อืม ของแต่ของแต่ อ่า นี่เขาห้องว่าป่านะครับ <laughs> นี่ต้นแกงใส่นอส้ม <laughs> มักนอส้มกับใส่ผักบุ้ง <laughs> ไอ้หยอดหยอดทั้งนั้นเนาะ ก็อุ้ยถามหา
เออแล้วก็เรียกกันอยู่เขา ฝามันตื้น
อันที่ลงลงอีกก็เอา
เออปุ่มหลังนะยังคนนี้
ฮะเอาหมอ
คนนั้น
โอ้ปุ่นเห็นแล้วครับ ลุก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 
โอ้ยขี้พอยมันอีกเลย
อืม ไส้มันกำลัง
ง่าย
ให้ มาดึกยังเอวอยู่เนาะ มันก็เหมือนเบากอกนะ
พอดีอะ
ดึงกึ่งคืนแล้วมันนอนนะ มันออกจ้องไป <laughs> พ่อแม่ก็เป็นห่วงแล้วพ่อแม่มันเป็นไหนหมดย่ำตัวมาหาห้องนี่ <laughs> ตายแล้วตัวปะ
เออเจ้าทินเป็นว่าแต่ปลากินดึก
อืม
ต้องนอนเฝ้า
<laughs> มันกำลังให้ อืม โขกเดียวกันหมดขาดผมนี่
ขอกเดียวกันเมื่อ
มากับเส้นเวทไม่ได้ถ่ายคลิปเส้นเวทสักคลิปนี่ก็เสียดายนะครับ นึกดื่นปันใดนะก็ตัวได้อยู่นะครับ
เดี๋ยวพอเจ้า
เส้นเวท ตายละ ใช้เวลาเหมือนยังตายเลยนะครับ ไงก็ตายกี่
รุ่นเดียวกันมันโคกเดียวกันนะ
อืมโหยกันได้
เดียวกัน
เย็น ไหลคุย แมวมองไม่ผิดว่า หูตั้งโลก นี่เสือป่าให้กะ นี่หมดละ อ่าเดี๋ยวประมาณสี่ห้าหลัง เดี๋ยวก่อนที่เอาป่าเข้ากระชังรอบนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัดไปเฮ้อตอนรอบแรกที่ไอเวทไปใส่มาก่อนนะครับเนอะแกส่งคลิปให้ นะครับโอเคครับมาพอก่อนนะครับ
สมกันเนี่ย
เออเงา
อ้าว
เออกระจัง
เออออกไปตัว
โอ้ย
ออกไหนกัน
เออ ยังไม่กันสิ
อืม
มัดกะต้องมัด หูมัดนี่เรียบร้อยอ่ะ
มันต้องออกออกไหนสักตัวออกสักสี่อ่ะเดี๋ยวนะ
โดดได้
ไปออกปากนี่นี่
มีหูไง
จังมัน
เฉพาะรอบที่เขาไปถ่ายทำนะครับ รอบนี้กี่ตัว ใส่ได้หัวพอเย็น
ได้กะออก
อืม อืมงาม อืม ห้า หก เจ็ดโอ้เจ็ดคนวะ ให้ อ้าวเดี๋ยวของไอเวท
ออกได้ก็หัวหัวหัวเยอะนะ
ออกได้ยินเหรอเว้ยเฮ้ย เนาะ
เดี๋ยวใส่ถุงไว้
อืม เจ็บมัดคอไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยติดตามของไอเวทตอบเจ้านะครับเน้อ นะครับ นะครับเสียงเวทมันได้ถ่ายทำนี่มันได้ เอ้า มันเหมือนตอนที่หน้ามาวันแรกเนาะ นี่มันก่ายไปละนะครับก็เป็นอย่าง เดี๋ยวมาเอาบรรยากาศให้ เอฟ ซี ได้พอนะครับ ติดตามของไอเวทรอบเจ้านะครับ ไปนะครับเดี๋ยวไปพอเวทของไอเวทก่อนนะครับ คลิปนี้ต้องยกให้ไอเวทผลเนอร์นะครับ เดี๋ยว ข้างหน้ามีการขึ้นไปแล้วก็ของไอเวท โอ้
เงินได้ก่อน
เนาะ เก็บนั่นเลยนะเจ้าเลยนี่ อืม ไอ้ ไอ้ให้ไอ้ไงไงไปไหนหมด
อ๋อ
ป่าอยู่ นี่กันเดินของไอเวทก็มันจะธรรมดาหมดนะ นี่นี่
เต้า
อืม
มัน
นี่เต้า
ตรงนี้มีข้องเขาเนาะ
อืม
เต้าปูปลา
ไม่หมดป่า
ถ้าหลังมันมากินนะดู
หืม
มันตื้ออย่างก็
อืม ดินก็ เออ มาเย็นกินอี
ปลากินดึก โอ้โหตัวเนาะ
อืม
ไทยมันก็ต้องล้ามถึงคอ
ขายเย็นชิ้นนักเต็มมันกว่านี้นะ ไหลไหล จะได้ช่วงน้ำท่วมใหม่ๆนะผมได้มาเนาะน้ำเข้า ร้อยของปลาเย็นเหมือนกันนะครับ เบ็ด
หัวมือที่
ฮะ
เย็น
ใส่ตุ่มเนาะ
ตุ้มเลย ตุ่มเบ็ด
โอ้โห ก็พักหลังนี้
เย็นก็
ที่ยังไงที่นี่นะที่นี่นะ
ที่นี่มันผ่านที่ โอ้ที่ดู ไป ง่าย ง่าย
อืม
เขาฟัง บอลมา
กิน <coughs> เกือบทุกหลัง ตรงนั้นมันติด
ที่หลัง
เป็นสามสี่หลังนะครับ วันนี้ข้าจะไปจิมอีกวันของเฮาเตือนะเวท <laughs> นี่ก็ได้นะครับจะได้ มันนักยังเปิ้น
เพราะมันมันก็มาล้างมือ
การนัดล่างตาเนี่ย
ดีเลย
หืม
เป็นเป็นรู้แบบว่าน้อยจะกิน รู้พอ
อ่า
ที่ที่
ก็เย็น
เย็นนะ
เออ อ่าเย็นนักเห็นนี่ มันตุ้มอย่างเดียว อ่าของไอเวทกับมดละเจ้านี่ นะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศกันหลายๆคนมาฝากนะครับเนาะ ของไอ้ต้อมนะครับไอ้เบียร์ ครับ เวทนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวไปพอ เดี๋ยวไปพออัน สรุปยอดของไอเวทกันปะ คลิปบางคลิปก็สั้นบางคลิปก็ยาวผมว่ากันนะครับเนาะ นะครับทำกันเต็มที่แล้วนะครับทีมงานนี่นะครับ ถือว่าพอได้ไปกิน
พอได้อยู่
อืม
ไกลแน่
โอ้น้ำลดลงจะนักเนาะ
ไฟแหลกไฟแหลก เดี๋ยวมาแก้มือใหม่เวีย
เนาะ
รอน้ำวาบก่อน
มันถือไข่ปลาเป็นสิบโลยังเป็นนั่นแหละ
สอง เดี๋ยวน้ำน้องๆมาต้องมาต้องมานอนท่าน้ำนี่ก่อนนะให้คลิปโรถนะ
อืม
ท่าน้ำฝนตกหมดแรงกันหลดใส่เลย
อืม
โลก็ยืน
ไปยืน หัวเขียวห้องไปก็ไปไปยืน
นี่โอ้เย็นใส่ไงนี่เนาะ
ใส่
เออ
ถ้ากินเบ็ดนะครับ
เบ็ดไงกัน ถ้าถ้ามันกินอัน ตุ้มนี่ <laughs> เอออย่าพูดเลย อ๋อ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
ว่าได้อยู่กี่โลถึงอยู่ก้าสักโลได้อยู่ก้า
กาโทกว่ากา สองลบไป
นี่เขาพูดได้เวทเด้อนี่นะ
ครับผม
โอเคสุดยอดแล้วนะครับทีมงานทั้งหกคนนะครับไปต้อมเนาะ
เอา
ครับ
เดี๋ยวไปเยี่ยมเยียนเบ็ดไอ้ดอม
ครับอันใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่าก็ติดตามครับช่องชีวิตคนบ้านนอก ช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนอะโอเคครับ
หมอเลยเรียนแท็กแล้วนี่ลูกไปหรอก
ในคลิปหน้าเอาบ้ากันไหมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับ
หางเสีย